แล้วกูจะไปหาเงินจากไหนวะเงินตั้งเยอะ
ลำบากอยู่ว่าช่วงเนี้ย
พี่เป็นใครพี่
พี่มีงานง่ายๆให้น้องทำอะสนใจปะ โอเค เรียบร้อย นี่เว้ย ตามสัญญา เงินสด10,000
เฮ้ย เด็กที่มึงแม่งหามาบัญชีม้า ไอ้ห่ามันเอาตังค์เราไปแดกหมดเลย
เก็บแม่งเลยไหมเฮีย
โกงกูอ่ะเดี๋ยวมึงโดน
เฮ้ย เฮียโทรมาว่ะ สวัสดีครับเฮีย โอ้ยหาได้ทันอยู่แล้วครับเฮีย ไม่เบี้ยวครับไม่เบี้ยว ครับเฮียครับครับ สวัสดีครับ แล้วกูจะไปหาเงินจากไหนวะเงินตั้งเยอะ เฮ้ย
น้องชาย ลำบากอยู่ว่าช่วงเนี้ย
ครับแล้วพี่เป็นใครพี่
เอานะ พี่มีงานง่ายๆให้น้องทำอะสนใจปะ
งานอะไรพี่
เปิดบัญชีให้พี่ แล้วเดี๋ยวพี่เอาเงินสดให้เอง10,000
เปิดบัญชีได้10,000บัญชีอะไรวะพี่
ก็บัญชีทั่วไปเองไปธนาคารแล้วไปเปิดบัญชีมาเดี๋ยวพี่เอาเงินสดๆให้มึง10,000
เฮ้ยแล้วมันผิดกฎหมายแล้วป่ะพี่
เอางี้ ถ้าเองคิดได้อะ ว่าอยากจะร่วมงานกับพี่โทรมาแล้วกัน นะ10,000เงินสดๆแค่ไปเปิดบัญชี เรื่องเล็ก แล้วโทรมานะ
สวัสดีครับพี่ ผมเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วครับ ได้ครับพี่ได้เลยครับที่เดิมนะครับพี่ ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมไปหาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไหนดูดิ
บัญชีที่พี่ต้องการครับพี่
โอเค เรียบร้อย นี่เว้ย ตามสัญญา เงินสด10,000
อุ้ย10,000ด้วยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
เช่นกันพี่ขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีอะไรพี่โทรหา
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเค เจอกัน
โทรหาผมนะพี่
เชียบ
เฮ้ย บัญชีที่กูเปิดเมื่อวานเนี่ยเงินเข้า300,000เลยเหรอวะ เสร็จกูสิวะใครจะไปปล่อยไว้ ดีนะกูตั้งแจ้งเตือนไว้เนี่ย
เฮ้ยเชี่ยรถใครวะ สวยว่ะ เฮ้ยตั้มมาดีเว้ย
เฮ้ยไอชิดเป็นไงมาไงวะ
เออพอดีกูแวะมาแถวนี้ก็เลยผ่านมาก็เลยมาหา
เออแล้วมึงเป็นไงสบายดีไหมวะ
เออสบายดีเฮ้ยถามหน่อยดิรถบิ๊กไบค์หน้าบ้านมึงอ่ะของใครวะสวยดีวะ
ของกูเองกูเพิ่งถอยมาใหม่จริงดิ
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยโทรศัพท์ก็ใหม่นี่หว่า
นี่ แน่นอน
รถก็ใหม่โทรศัพท์ก็ใหม่นี่มันเสียตั้มนี่หว่า
เฮ้ยแน่นอนเพื่อน
เฮ้ยมึงไปทำอะไรมาวะช่วงนี้เงินเยอะจังวะ
เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะเว้ย
เออ
ตอนนี้กูรับเปิดบัญชีม้าว่ะ
ฮะ
แม่งแล้วแบบเงินเข้ามาที่กูนะกูถอนมาใช้หมดเลยเขาท่าปะวะ
เอาเฮ้ยมึงทำแบบนี้ระวังเขามากระทืบมึงนะเว้ย
เฮ้ยเอานะกูดูแลตัวเองได้มึง
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ไป ไปไปเข้าบ้านก่อนไอชิดไป ไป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 
เฮ้ยไอ้เกียรติเด็กที่มึงแม่งหามาบัญชีม้า ไอ้หามันเอาตังค์เราไปแดกหมดเลยเหลืออยู่3.50 บาทเนี่ยในบัญชีนี่เฮีย
จริงเหรอครับเฮีย
เออดิวะ
เก็บแม่งเลยไหมเฮีย
เออพวกมึงไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วกันไป ยังหงุดหงิดไป โกงกูอ่ะเดี๋ยวมึงโดน
ไอเด็กนี่แม่งกวนตีนว่ะ
มันอยู่แถวนี้เหรอพี่
กูจำได้ว่าบ้านมันอยู่ตรงเนี้ย นั่นไง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะเงินกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่ยอมแล้วเฮ้ย
กูอยู่ไหนวะ
ขอโทษ เงินกูไปไหน
ผมขอโทษพี่
มึงเปิดบัญชีแล้วมึงเอาเงินกูไปใช้เหรอ
ขอโทษผมขอโทษ
ขอโทษแล้วมันหายเหรอมึงบอกกูมา มึงเอาเงินไปทำอะไร
ผมเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์กับซื้อรถแล้วครับพี่
เงินไปซื้อโทรศัพท์เหรอ ฮะ กูให้มึงเปิดบัญชี
ขอโทษครับพี่
เอาเงินให้นายกูมึงเอาเงินไปเปิดโทรศัพท์เหรอ